เข้ามาตามเวลาเป๊ะนะครับวันนี้ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ สามหนึ่งเนี่ย ผู้โดยสารก็คึกคักทีเดียวนะครับมีชั้นหนึ่งด้วยฮะ ได้คันที่เท่าไหร่ครับวันนี้
คันที่เก้า
อ๋อ ก็รู้สึกจะต้องไปอีกสักหน่อยหนึ่ง นี่มันนี่มันแปด เนี่ยเก้าอะ
เรียกว่าประมาณ
ใช่อะ โชคดีครับผมครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามหนึ่ง ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ